ฉันไม่เสียใจนะ อ่ะ นี่คือ หนังอินโดนีเซียยองขวัญที่น่ากลัวจริงๆ นั่นคือพรอเมนโพที่ออกฉายในปี สองพันยี่สิบสามว่าแค่ตัวอย่าง
ว่ากัน
ก็ทำให้ผู้ชมหวาดกลัวมากมาย ระดับความน่ากลัวเทียบเท่ากับของต้องห้าม คำเตือนมูฟวี่นี้มีฉากน่ากลัวตลอดทั้งเรื่อง แนะนำให้แท็กเพื่อนขี้กลัวของคุณ มาดูกัน เรื่องราวเริ่มต้น เสี่ยวเหมยได้รับการชวนจากเพื่อนสนิทให้มาร่วมงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆที่บ้าน
ชื่อ คาร่า
หลังจากดื่มไปสองสามแก้วเสี่ยวเหมยก็ไปล้างหน้าที่ห้องน้ำ ไอ้หัวหยิกที่กล้าได้กล้าเสียก็ตามเข้าไป และพยายามจะข่มขืนเสี่ยวเหมย โชคดีที่เสี่ยวเหมยมีแรง หลังจากผลักหัวหยิกออกไปเธอก็หนีออกจากที่ในวันรุ่งขึ้น
นี่
แม่ของคาร่ามาเยี่ยมลูกสาว พบว่าประตูบ้านเปิดอยู่ ข้างในยิ่งเละเทะ ตะโกนเรียกชื่อลูกสาวก็ไม่มีใครตอบ ฟางรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี หยิบโทรศัพท์ออกมาโทรหาเสี่ยวเหมย เสี่ยวเหมยอ้างว่าจากที่เธอออกจากที่นั่น
หลัง
เมื่อคืนเธอก็นอนหลับมาเขาไม่รู้ว่าคาร่าไปไหน
ตลอด
ฟางร้อนใจ ในขณะนั้นเองก็มีเสียงน้ำไหลดังมาจากห้องน้ำ เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆมีรอยเลือดติดอยู่ที่อ่างอาบน้ำ
พบว่า
สัญชาตญาณของฟางบอกเขาว่าสาวต้องมีเรื่อง
ลูก
พริบตาเดียวสิบวันผ่านไปยังไม่มีข่าวคราวของคาร่าเลย จำใจ ฟางจึงไปหาหมอผีชื่อดังในท้องถิ่นเพื่อขอความช่วยหมอผีหยิบรูปของคาร่าแล้วเผาที่แท่นบูชาโดยตรง
เหลือ
หลังจากคำนวณแล้วหมอผีก็มีคำตอบในที่สุด ไม่ทำไม ฟางเสียใจมาก เธอทำใจไม่ได้ที่ลูกสาวเสียชีวิตแล้ว หลังจากที่เสี่ยวเมยรู้เรื่องนี้ก็รีบไปเยี่ยมฟางที่บ้านของคาร่า
เธอ
ใครจะรู้ว่าเสี่ยวเมยเพิ่งเดินเข้าไปในห้องเห็นภาพที่น่าตกใจ
ก็
เห็นฟางถือมีดอยู่ในมือ พูดอย่างโหดเหี้ยมว่านี่คือแม่ของเขา เกาเฟิงให้คุณ
เกาเฟิง
สองมีดนี้แม่ของคุณฟันใครก็ไม่รู้ เขาจะรู้สึกถึงการทำลายล้างของมนุษย์ ที่นี่ ของ บา อามีน ตกเย็น ไอ้หัวหยิกที่เมาไม้เดินกลับบ้าน แต่พอเขาเดินเข้าไปในลิฟต์ก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดแดง ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือลิฟต์จะเปิดเองทุกครั้งที่ถึงชั้น หัวหยิกรู้สึกหวาดกลัวอย่างมากกับเรื่องนี้ หลังจากที่ปิดลิฟต์อีกครั้ง และมาถึงชั้น หัวหยิกก็กลัวจนตัวสั่น
ห้า
เขารีบกดปุ่มปิดประตู แต่ในวินาทีต่อมา หัวหยิกตกใจ ก่อนที่เขาจะมีเวลาตอบสนอง เงาดำก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขา หัวหยิกรัวกดปุ่มเปิดประตู ทันทีที่เขาออกจากลิฟต์ก็ถูกมือผีจับล้มลงกับพื้น หัวหยิกพยายามหนีสุดชีวิตแต่ก็ไม่เป็นผล เมื่อลิฟต์เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ การตายของหัวหยิกนั้นน่าเวทนาอย่างยิ่ง ในขณะนี้เสี่ยวเหมยก็สะดุ้งตื่นจากฝันร้าย เธอลุกขึ้นไปที่ห้องนั่งเล่น เตรียมล้างหน้าล้างตาให้สดชื่น หลังจากพบว่าน้ำไม่ไหลเธอก็เดินไปที่ห้องน้ำ ผลปรากฏว่าเห็นเงาคนอยู่หลังผ้าม่าน เสี่ยวเหมยคิดว่าน้องชายกำลังอาบน้ำอยู่ข้างใน แต่ในวินาทีต่อมา
ใน
หลังจากทุกอย่างกลับสู่ความสงบ เสี่ยวเหมยพาน้องชายไปโรงเรียน ระหว่างทางวิดีโอแปลกๆก็ปรากฏขึ้น ข้างในเป็นวิดีโอที่บันทึกไว้ก่อนที่หัวหยิกจะเสียชีวิต เสี่ยวเหมยรีบขยายวิดีโอ พบว่าที่หน้าประตูลิฟต์มีผู้หญิงชุดแดงยืนอยู่ คล้ายกับเพื่อนสนิทของเธอ เธอรีบไปหาแฟนของคาร่า
คาร่า
หวังว่าเขาจะช่วยตามหาเบาะแสด้วยกันได้ แต่อาเวยกลับบอกว่าเขากำลังจีบแฟนใหม่ ไม่อยากยุ่งเรื่องของคาร่า ไม่นานก็ถึงงานศพของหัวหยิกที่นี่ เสี่ยวเหมยเรียกเพื่อนที่ดื่มด้วยกันในคืนนั้น และบอกพวกเขาเรื่องวิดีโอ หลังจากได้ฟังแล้วสีหน้าของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปกำลังจงใจปิดบังอะไรบางอย่างศพเสี่ยวเหมยก็เดินกลับบ้าน
ดูเหมือนว่าพวกเขากำลัง หลังจากงาน
ในขณะนั้นมีผู้หญิงชุดแดงยืนอยู่ในทางเดิน ในขณะเดียวกันอาเหลียนก็กำลังตำหนิแฟนหนุ่มเสี่ยวเฉียงว่าทำไมไม่บอกเสี่ยวเหมย เกี่ยวกับเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองของคาร่าที่เฉียงไม่อยากยุ่งเรื่อง
เสี่ยวได้ยินในวันนั้นคนอื่น
ในขณะที่ทั้งสองกำลังทะเลาะกัน รถก็ชนเข้ากับผู้หญิงชุดแดงโดยไม่ทันตั้งตัว เสี่ยวเฉียงรู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก
รีบ
ลงจากรถเพื่อตรวจสอบสถานการณ์นั้นเอง
ในขณะ
ฉากที่น่าสยดสยองก็เกิดขึ้น อย่าให้ฉันเห็นคุณเป็นอะไร ทำไมคุณถึงปล่อยให้คุณเสียใจ รถยนต์ที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงชนเสี่ยวเฉียงเสียชีวิตทันที ในขณะเดียวกันเลอเลอที่กำลังหลับสนิทถูกรบกวนเพื่อนบ้านของคุณจือที่อยู่ข้างห้องลุกขึ้นเดินออกไปข้างนอกแต่กลับเห็นผู้หญิงชุดแดงยืนอยู่ในทางเดิน
เลิ จาก
เลอเลอรวบรวมความกล้าแล้วเคาะประตูห้องเพื่อนบ้านหลังจากพูดคุยกันแล้วก็เดินกลับบ้าน ใครจะรู้ว่าผู้หญิงชุดแดงคนนั้นตามเขามาติดๆ ในขณะที่เลอเลอกำลังตื่นตระหนก เสี่ยวเหมยก็เดินออกมาเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นเลอเลอรีบหนีกลับเข้าไปในห้องแล้วล็อกประตูหันกลับมาก็เห็น
นี้
ใบหน้าที่น่ากลัวอย่างยิ่ง เสี่ยวเหมยสะดุ้งตื่นทันทีเห็นเลอเลอลอยขึ้นไปกลางอากาศแล้วตกลงมา ในขณะที่เสี่ยวเหมยกำลังปลอบน้องชายเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ปรากฏว่าเป็นอาเหลียนที่มาหาเธอบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของเธอให้เสี่ยวเหมยฟังทั้งสองรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากลชวนอาเหวยทั้งสามคนไปหาหมอผีด้วยกัน
จึง
หลังจากทำความเข้าใจสถานการณ์แล้วเปิดม้วนคัมภีร์ภาษาจีนข้างในบันทึกที่มาของผีสาวชุดแดง
หมอผีก็เปิด
เสี่ยวเหมยรู้สึกขนลุกขนพองทันทีเขาขอให้หมอผีช่วยเขาหมอผีจุดธูปหอม แล้วเปิดแท่นบูชาเตรียมทำพิธีเตรียมอัญเชิญคาร่าขึ้นมาด้วยวิธีถามผี เมื่อแสงไฟดับลงเสี่ยวเหมยก็เข้าสู่ภาพหลอนที่นี่เขาเห็นภาพคาร่าถูกข่มเหง ในขณะนั้นหมอผีก็ถูกผีเข้าสิงอย่างกระทันหัน ในขณะนั้นดวงตาของเขามีเลือดไหลออกมากลัวอย่างยิ่งอาเหลียนต้องการหนีแต่ถูกหมอผีจับตัวไว้
น่ากลัว
หลังจากหักข้อต่อของอาเหลียนแล้วหมอผีก็พุ่งเข้าใส่เสี่ยวเหมยอีกครั้งอาเวยหยิบม้านั่งมาทุบที่หลังของเธออย่างแรงหมอผีโกรธจัด
หมอ
ลุกขึ้นพุ่งเข้าใส่อาเวยใครจะรู้ว่าออกแรงมากเกินถึงกับเหวี่ยงตัวเองตกลงมาจากระเบียงหลังจากนั้นอาเหลียนก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลจากที่เสี่ยวเหมยและอาเวยปรึกษากันแล้วไปที่บ้านของคาร่าอีกครั้งหวังว่าจะมีเบาะแสใหม่ๆที่นั่น
ไป หลัง ก็ตัดสินใจ
ที่น่าแปลกคือประตูบ้านของคาร่าไม่ได้ล็อกอีกแล้วทันทีที่ทั้งสองคนเข้าไปในบ้านเน่าที่น่าสะอิดสะเอียน
ก็ได้กลิ่นเหม็น
หลังจากตามหากันพักใหญ่ว่ากลิ่นเหม็นเน่ามาจากห้องนอนของคาร่า
พบ
เสี่ยวเหมยรวบรวมความกล้าแล้วเปิดประตูห้องปรากฏว่าได้เห็นฉากที่น่ากลัวอย่างยิ่ง
ผล
คนที่ถูกแขวนคอตายคือฟางปรากฏว่าคนที่มาแก้แค้นพวกเขาเมื่อแม่ของคาร่ามาโดยตลอดนี้เพื่อหยุดการแก้แค้นของฟางเสี่ยวเหมยรีบเผาศพเธอทุบกระดูกที่เผาออกมา
คือเร็ว
แล้วใส่ลงในไหเพื่อทำการสะกด หลังจากทำทุกอย่างเสร็จเสี่ยวเหมยโทรหาอาเหลียน
ๆแล้ว
รอให้อาเหลียนหยิบขึ้นมาดูบนนั้นกลับเป็นชื่อของคาร่า หลังจากจัดการอาเหลียนแล้วสาวชุดแดงก็มาหาเสี่ยวเหมยอีกครั้งได้ยินเสียงอาบน้ำดังมาจากห้องน้ำตลอดเวลาเสี่ยวเหมยเปิดม่านอาบน้ำออกแต่ข้างในกลับไม่มีอะไรเลยในขณะนั้นประตูก็ปิดลงอย่างกระทันหันสาวชุดแดงก็ปรากฏตัวจากข้างหลังเสี่ยวเหมยลงไปในน้ำโดยตรงในสถานการณ์คับขันเสี่ยวเหมยคลำเจอวาล์วระบายน้ำหลังจากระบายน้ำออกแล้วก็รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดผีสาวตามมาอย่างต่อเนื่อง
ผี เขา ผี กด เสียบ
ทำให้เสี่ยวเหมยกลัวจนสุดขีดมาต้องหาศพคาร่าให้เจอก่อนเขาถึงจะสงบสุขได้ ในขณะที่เสี่ยวเหมยไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก๊อกน้ำที่หยดติ่งๆก็จุดประกายความคิดให้เขาเสี่ยวเหมยจำได้ดีว่าวันที่ไปเยี่ยมปาฟางเพื่อนบ้านบ่นตลอดว่าน้ำประปามีกลิ่นเหม็นเน่า เพื่อพิสูจน์สิ่งที่ตัวเองคิดเสี่ยวเหมยมาที่ห้องครัวของบ้านคาร่าและก็เจอเส้นผมในก๊อกน้ำจริงๆเขาวิ่งไปเปิดฝาถังเก็บน้ำบนดาดฟ้าข้างในนั้นมีศพของคาร่านอนอยู่ ทันใดนั้นเองอาเวยก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเสี่ยวเหมยแล้วก็ฟาดด้วยท่อนไม้ผลักเสี่ยวเหมยลงไปแล้วปิดฝาถังน้ำทันที ตอนนั้นเองศพของคาร่าก็หันมาทางเสี่ยวเหมยตัดกลับไป
ภาพ
ก่อนหน้านี้หลังจากที่เสี่ยวเหมยออกไป อาเวยก็มาหาคาร่า แล้วก็พบว่าเหล่าหวังนอนอยู่บนเตียงของแฟน ส่วนคาร่าหลบอยู่ในห้องน้ำร้องไห้ พอเห็นอาเวยคาร่าก็รีบวิ่งเข้าไปอธิบาย อาเวยที่โกรธจัดก็ผลักเธอออกไป ด้วยความแรงทำให้หัวของเธอไปกระแทกกับอ่างอาบน้ำ หมดสติในทันที เพื่อปกปิดความผิด อาเวยก็เอาศพคาร่าไปวางไว้ข้างๆเหล่าหวัง แล้วก็สร้างเรื่องจับได้ว่ามีชู้ ซ้อมเหล่าหวังจนน่วมแล้วก็แกล้งทำเป็นช่วยให้พ้นผิด แต่ว่าเหล่าหวังเอาศพคาร่าไปทิ้งในถังเก็บน้ำบนดาดฟ้า ตอนนั้นเองเหล่าหวังก็มาถึงดาดฟ้า เสี่ยวเหมยร้องขอความช่วยเหลือและเล่าความจริงทั้งหมดให้เขาฟัง เหล่าหวังโกรธมาก เข้าไปซ้อมอาเวย เอาล่ะเรื่องราววันนี้ก็จบลงตรงนี้ ผมคือพี่หนิว เจอกันใหม่ตอนหน้า